นะเป็นของหนัก ขณะเดียวกันนะ มันก็เป็นตัวทุกข์ อย่างที่เราได้สาธยายทุกเช้า ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ อุปาทานขันธ์นะก็คือขันธ์ที่ไปยึดติดถือมั่น แต่ถึงแม้ว่าไม่ได้ไปยึดติดถือมั่นนะมันก็เป็นตัวทุกข์อยู่นั่นเอง เพียงแต่ว่า ถ้าไปยึด ติดถือมั่น หรือไปแบกมันเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้ผู้แบกนั่นแหละก็จะทุกข์ไปด้วย นะความทุกข์ ที่มัน เป็น สิ่งประจำสังขาร หรือว่าเป็นสิ่งประจำขันธ์ห้านี่ มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นนะ แต่ถ้า ไปแบกมันเมื่อไหร่ ไปยึดมันเมื่อไหร่เนี่ย ไอ้ผู้แบกนั่นก็ พลอยเป็นทุกข์ตามไปด้วย แต่ว่าทุกข์ในที่นี้นี่ก็หมายถึงทุกขเวทนานะ ส่วนทุกข์ที่มันประจำสังขารหรือว่าทุกข์ที่มัน อยู่กับขันธ์ห้า อันนี้มันเป็นสภาวะทุกข์ เป็นทุกข์โดยสภาวะ ซึ่งก็มีอยู่หรือเกิดขึ้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรม ถ้ามันอยู่ของมันอย่างนั้นนะก็ มันก็ไม่มี ความรู้สึกสุขทุกข์ เกิดขึ้นกับใคร แต่พอใครนี่เขาไปแบกมันไปยึดมันเข้า คนนั้นนี่ก็ทุกข์เลย ทุกข์ซ้อนสองอย่างนะคือคนนั้นเองก็มี สภาวะทุกข์อยู่ประจำ สังขารของเขาอยู่แล้ว ซึ่งก็รอวันเสื่อมรอวัน ดับรอวันแตกสลาย แต่พอไปแบกไปยึดเข้า ก็เกิด ทุกขเวทนาขึ้น เรียกว่าทุกข์นะ สองทุกข์นะแต่มันคนละตัวกัน นะสภาวะทุกข์กับทุกขเวทนา พระอรหันต์นี่ท่าน ยังคงมีสภาวะทุกข์อยู่นะ ที่เกิดกับ สังขารร่างกายของท่าน แต่ว่าทุกขเวทนานี่ ไม่มีแล้ว เพราะว่า ท่านไม่ได้แบก นะไม่ได้แบก ขันธ์ห้า ไอ้ทุกข์ที่มันประจำสังขารหรือทุกข์ที่อยู่ประจำขันธ์ห้ามันก็ไม่แพร่ ไม่ไปทำให้ เกิดทุกขเวทนาขึ้น นะครับว่าทุกข์นี่ กับของหนักนี่ที่จริงก็อันเดียวกันนั่นแหละ นะท่านเปรียบว่าเนี่ยขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อหนักเน้อก็เพราะว่า มันเป็นตัวทุกข์ บางทีท่านก็ใช้คำว่าของร้อนนะของร้อน เพราะว่าใครไปแตะเข้าก็ หรือใครไปถูกเข้าก็เจ็บก็ปวดนะ คำว่าแตะหรือถูกนี่ หมายความถึงการไปยึดเอาไว้นะ ไม่ได้หมายความว่าไม่เกี่ยวข้องเลย มนุษย์เรานี่มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับขันธ์ห้าอยู่แล้ว ไม่มีทางเลี่ยง อย่างน้อยๆก็ต้องเกี่ยวข้องกับร่างกาย เกี่ยวข้องกับอากาศ น้ำอาหาร ปัจจัยสี่ ไอ้พวกนี้นี่ก็ เป็นรูปนะ แล้วก็รวมไปถึงผู้คนที่เกี่ยวข้อง ผู้คนนี่ก็คือขันธ์ห้าที่มารวมกัน และสมมติว่าเป็นคนนะเป็นนายกนายขอ มนุษย์เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปุถุชนหรือพระอริยเจ้าพระอรหันต์ ก็ต้องเกี่ยวข้องกับขันธ์ห้า แต่จะเกี่ยวข้องแบบไหน นะเกี่ยวข้องอย่างฉลาดหรือไม่ฉลาดเกี่ยวข้องแบบ รู้จักวาง หรือว่าไม่รู้จักวาง แต่ไม่ใช่ไม่รู้จักวางเดี๋ยวไปยึดด้วยนะ เกี่ยวข้องแบบไปยึดเอาไว้หรือเกี่ยวข้องแบบไม่ไปยึดเอาไว้ ก้อนหินเนี่ยมัน อยู่ของมันอย่างนั้น ถ้าเราไม่ไปแบกมัน นะ มันก็ไม่เหนื่อยไม่ทุกข์นะ แต่ที่ทุกข์ก็เพราะไปแบกนะ ก้อนหินเป็นของหนักอยู่แล้ว แต่มันไม่สร้างปัญหากับใคร ถ้าคนนั้นไม่ไปแบกมันเอาไว้ ของหนักมันก็เป็นของหนักอยู่วันยังค่ำ หรือว่า ไฟมันก็ร้อน อันนี้เป็นธรรมดา จะให้ไฟมันกลายเป็นของเย็น ทำไม่ได้ จะให้ก้อนหินกลายเป็นของเบานี่ทำไม่ได้ แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังอยากจะเป็นอย่างนั้นนะยังอยากจะทำให้มันเป็นของเย็น อยากจะทำให้ มันเป็นของเบา ไอ้แค่อยากแค่นี้ก็ทุกข์แล้วล่ะเพราะว่าความจริงมันไม่สามารถจะเป็นอย่างที่อยากได้ แต่เพราะความ หรือความอยากให้มันเป็นของเบาเป็นของเย็น มันก็เลยไปจับไปต้องไปแบกนะไปยึดไปครอง นะ ความร้อนมันก็เลย ทำให้เกิดทุกข์ ความหนักก็เลยทำให้เกิดทุกข์ และพอทุกข์แล้วเนี่ย คนก็ยังไปโทษนะ ไปโทษหิน นะไปโทษไฟ ไปโทษถ่านก้อนแดงๆที่ถือเอาไว้ที่แบกเอาไว้ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของคนเรานะก็คือ เรามักจะโทษสิ่งภายนอก ไม่ได้ หันกลับมา มองที่ตัวเองเท่าไหร่ อย่างที่ หลวงพ่อชาท่านอุปมาว่าคนเราเนี่ยถ้าเอามือล้วงเข้าไป ในหลุม ถ้าล้วงไม่ถึงก้นหลุม ก็จะพูดว่าเนี่ยหลุมมันลึกนะ ร้อยทั้งร้อยหรือพันทั้งพันก็จะพูดอย่างนั้นไม่มีใคร บอกว่าเนี่ย เป็นเพราะแขนเราสั้น ไปโทษแต่ว่าหลุมลึกนะแต่ไม่โทษว่าแขนสั้น นะเวลาทุกข์ ก็ไปโทษว่า เพราะหินมันหนักนะเพราะไฟมันร้อน แต่ไม่ได้มองว่าเนี่ยเป็นเพราะ เราไปแบกไปจับมันเอาไว้ เนี่ยเวลาทุกข์เนี่ยนะมัน ความทุกข์บางทีคนเราก็รู้นะ แต่สิ่งที่ ผิดมักจะผิดพลาดคลาดเคลื่อนคือสาเหตุแห่งทุกข์ ที่เราสมุทัย อย่างเวลาหนัก เวลาแบกหินแล้วรู้สึกหนักเนี่ยก็ไปโทษว่าเนี่ย ตัวการคือก้อนหิน หรือเวลาไปจับถ่าน ก้อนแดงๆ แล้วทุกข์ร้อนก็ไปโทษว่าเป็นเพราะ ไอ้ถ่าน ที่ถือไว้ในมือ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยนะอะไรคือตัวการนะ สมุทัยเนี่ยคือ ก้อนหินคือถ่าน หรือว่าคือการแบกการถือของเรา เราควรไปโทษถ่านนะแต่ไม่โทษหรือไม่ได้มองว่าไอ้ตัวการหรือสาเหตุแห่งทุกข์ก็คือการถือการแบกนั่นเอง ถ้าเห็นตรงนี้นะว่าการถือการแบกนี่เป็นเหตุแห่งทุกข์นะ การไม่ทุกข์ การพ้นทุกข์ หรือนิโรธเนี่ย มันก็เกิดขึ้นได้ ด้วยการวาง ตรงนี้สำคัญมากนะ ถ้าเรามองผิดนะ วิธีการมันก็ผิดไปด้วย ถ้าเรามองผิดฝาผิดตัว วิธีการมันก็ผิดไปด้วย ไปมองว่า ก้อนหินนะ คือแห่งทุกข์ ถ่านเป็นแห่งทุกข์ มันก็ ถ้าไม่อยากทุกข์ก็จะต้องหาทางเล่นงานหรือจัดการกับหินก้อนนั้น หรือว่าถ่านก้อนนั้น พยายามไป หาไฟหาน้ำมาดับไฟ มาดับถ่าน พยายามหา สิ่ว หาค้อนมาทุบหินให้มัน แตกเป็นชิ้นเล็กๆนะมันจะได้ไม่หนัก นะทำเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ ไม่สมหวัง ไม่เป็นไปตามใจอยาก ใจหินมันไม่หนักนะจะให้ไฟไม่ร้อนเนี่ยมันทำไม่ได้ แต่ สิ่งที่ทำได้และทำได้ง่ายกว่าก็คือวางมันลง วางมันลง คนไม่ค่อยตระหนักนะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ การแบกการยึด ตรงนี้แหละนะที่เป็นตัวการทำให้ทุกข์เนี่ยอย่างที่ เราได้สาธยายเมื่อสักครู่เนี่ยการแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ปัญหา หลายคนก็มองว่าเนี่ยปัญหาเนี่ยคือเหตุแห่งทุกข์นะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เป็นเพราะไปแบกไปยึดมันต่างหาก ไปนึก ถึงมันอยู่ตลอดเวลา เกิดความรู้สึกหนักอกหนักใจเกิดความกังวล ปัญหานี่ถ้าเราไม่นึกนะมันก็ไม่ทุกข์นะพอนึกเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น ปัญหาเรื่องลูกปัญหาเรื่อง หนี้สินปัญหาเรื่อง เงินทอง บางอย่างมันไม่ใช่ปัญหานะแต่ก็ไปคิดว่า ไปคิดว่ามันเป็นปัญหา เช่นมีเงินนะเป็นล้านแล้ว อยากได้อีก10 ล้าน แต่ยังไม่ได้สักที นะก็ไปคิดว่า10 ล้านนี่คือปัญหาแล้ว มีข้าวของเยอะแยะ อย่างเด็กนี่ก็มีของเล่นเยอะแยะ แต่ว่ายังไม่มี iPhone มันก็กลายเป็นปัญหาซะแล้ว สำหรับเขา จริงไม่ใช่ปัญหาเลยคือไม่มีก็ได้ แต่คนเรานี่ พออยากมีขึ้นมา แล้วยังไม่มียังไม่ได้มันก็กลายเป็นปัญหา ปัญหาคนสมัยนี้เป็นอย่างนั้นนะ ก็คืออยากมีอยากได้อยากเป็นแต่ยังไม่มียังไม่ได้ยังไม่เป็น ทั้งที่สิ่งที่อยากมีอยากได้อยากเป็นมันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้สลักสำคัญ แต่พออยากได้มันก็กลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมากลายเป็นปัญหา เท่านั้นไม่พอยังไปแบกมันเอาอีกนะมันก็เลยทุกข์ กินไม่ได้นอนไม่หลับ วิตกกังวล คับแค้น ปัญหาไม่ได้ทำให้ทุกข์นะแต่ว่าการไปแบกปัญหาต่างหากที่ทำให้ทุกข์ แต่ว่าคนไม่ได้ตระหนักตรงนี้นะ ขึ้นชื่อว่าการแบกแล้วเนี่ยไม่ว่าแบกอะไรมันทุกข์ทั้งนั้นนะ ไม่ช้าก็เร็ว สมัยที่สมเด็จพระ สังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ยังมีพระชนชีพอยู่นะพระองค์ เป็น อุปัชฌาย์ของในหลวงรัชกาลที่10นะ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นมาสัก 60-70 ปีมาแล้ว นะมีนาวาเอกคนหนึ่งนะ ไปเฝ้านะสมเด็จพระสังฆราชเจ้า เข้าใจว่าเคยบวชนะอยู่กับท่านแล้วก็ เรียกคุ้นเคยกันพอสมควร ตอนที่ไปเฝ้านี่หน้าตาก็หม่นหมอง สมเด็จพระสังฆราชเจ้าก็เลยทักว่าเป็นยังไง พักนี้ นาวาเอกก็บอกว่าหนักครับหนักครับ หนักจนจะทนไม่ไหวแล้วครับ มันเป็นยังไงเหรอ นาวาเอกคนนั้นก็เล่านะ ระบายปัญหาต่างๆ นะทั้งเรื่องชีวิตเรื่องการงานเรื่องครอบครัว ระบายยาวเลยนะ 10-20 นาทีได้มั้ง เดือนกว่านั้นพระสังฆราชเจ้าท่านก็ฟัง ไม่ ได้ขัดอะไรเลยก็ฟังอย่างเดียว นะวัยคนนั้นพูดจบนะ ท่านก็ไม่ได้ แนะนำอะไร แต่ว่า บอกให้นาวาเอกเนี่ย คุกเข่าขึ้นนะ ให้ทำคุกเข่านะ แบมือออกมา แล้วท่านก็หยิบกระดาษแผ่นเล็กๆวางบนฝ่ามือของเขา แล้วก็บอกว่าเนี่ยนั่งตรงนี้นะอย่าไปไหนนะ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปข้างใน ท่านเรียกตัวว่าข้านะ ท่านก็หายไป พักใหญ่เลย นาวาเอกนั้นก็ยืนก็นั่งเนี่ยแล้วก็ คุกเข่า ถือกระดาษ แผ่นนั้นเอาไว้10 นาทีก็แล้ว10 นาทีผ่านไป นะ ไอ้กระดาษ แผ่นเบาๆมันก็เริ่มหนักแล้ว ก็เริ่มจะ เมื่อยนะ มือก็สั่น20 นาทีก็ยังไม่เสด็จกลับมาก็เริ่มนะเหงื่อตกแล้วนะ กว่าพระองค์จะกลับมาก็ครึ่งชั่วโมงนี่มั้ง มือสั่นเลยนะเหงื่อออก พระองค์ก็เลยถามว่า เป็นยังไง นาวาคนนั้นก็บอก มันหนักครับมันเมื่อยจนจะทนไม่ไหวแล้วครับ ท่านก็เลยตรัสว่าอ้าวแล้วทำไมไม่วางมาลงล่ะ ก็ถืออย่างนั้นเนี่ยนะ มันจะไม่เหนื่อยไม่เมื่อยได้ยังไง มันก็ต้องเมื่อยเป็นธรรมดาเลย นี่ท่านสอนแล้วนะ ท่านไม่ได้สอนตรงๆนะแต่สอน นะ ด้วยการ ให้นาวาคนนั้นทดลองทำดู ถามว่า นาวาคนนั้นเนี่ยทุกข์เพราะอะไรนะ ทุกข์เพราะกระดาษแผ่นนั้นหรือว่าทุกข์เพราะถือกระดาษแผ่นนั้น กระดาษมันเบานะ ไม่ทำให้ทุกข์ได้ยังไง แต่ที่ทุกข์เพราะไปถือนะ กระดาษแผ่นนั้น ไม่ยอมวางสักที ขึ้นชื่อว่าถือแล้วเนี่ยไม่ว่าถือหรือแบกอะไรนะ แม้แต่สิ่งที่มันเล็กน้อย มันก็ทำให้ทุกข์ได้ กรณีเป็นตัวอย่างที่ชัดนะความทุกข์นะของนาวาเอกเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากกระดาษ เพราะกระดาษนี่มันเบาอยู่แล้ว แต่เป็นเพราะว่าไปถือมันเอาไว้ ท่านจะว่าไปแล้วเนี่ยการแบกถือของเบานี่ก็เป็นทุกข์ในโลกเหมือนกันนะไม่ใช่แบกถือของหนัก เพราะว่า แบกไปนานๆไม่วางนี่มันก็เหนื่อยก็เมื่อย ขึ้นชื่อว่าแบกแล้วนี่ หรือไปยึดเนี่ย แม้เรื่องเล็กน้อยนี่ก็กลายเป็นเรื่องทุกข์ขึ้นมา อย่างวัยรุ่นน่ะ จำนวนไม่น้อยเนี่ยนะแกก็ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะไปแบกไปวิตกไปวิตกับเรื่องที่มีสิวผิวแห้งผมแตกปลาย ดูมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พอไปยึดไปจดจ่อไป หมกมุ่นกับมันนะมันก็ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียด นะบางทีเพียงแค่เพื่อนไม่กดไลค์ให้นี่ก็ทุกข์แล้วเพราะไปคิดไปหมกมุ่นอยู่กับมัน บางคน นะ แค่เสื้อยับนะ กระโปรงย่น นะ หรือว่ามีตำหนินิดหน่อย มันก็ทุกข์มากเลย นะไปจดเพราะไปจดจ่อหมกมุ่นอยู่กับมัน เรื่องเล็กน้อยแค่ไหนเนี่ยนะมันก็ทำให้คนสามารถทำให้คนนี่เป็นทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับได้ถ้าหากไปยึดมัน เคยมีพระรูปหนึ่งนะท่านตั้งใจปฏิบัติมาก นะไปเรียนนะ กับอาจารย์ปราโมทย์ ก็ตั้งใจนะอยากได้ความรู้สึกตัว อยากให้จิตตั้งมั่น แต่ว่าทำยังไงยังไงมันก็ ยังเผลอก็ยัง ไม่ค่อยรู้สึกตัว เวลาฟัง ฆราวาสนะคนที่มาส่งกันบ้าน โอ้หลายคนก็ทำได้ดี แต่ตัวท่านเองนี่ทำไม่ได้อย่าง ฆราวาสเหล่านั้นก็เกิดความไม่สบายใจ หน้าตาเศร้าหมอง เวลาสนทนาปรึกษากับอาจารย์ประโมทนี่ก็โอ้ ดูไม่มีความสุขเลย รู้สึกท้อแท้กับการบวช ดูแล้วนี่ความทุกข์ของท่านนี่ไม่ต่างจากความทุกข์ของวัยรุ่นนะ หลายๆคนเนี่ย ที่มีปัญหาเรื่องสิวหรือว่าที่กลุ้มใจเรื่องสิว หมดอาลัยตายอยาก สาเหตุนี่ ไอ้ ปัญหาที่ เกิดกับ วัยรุ่นนะหรือเกิดกับพระรูปนี้นี่ต่างกันเยอะเลยนะ แต่ว่า มันส่งผลเหมือนกันเลยคือเกิดความทุกข์เกิดความ กลุ้มอกกลุ้มใจ เกิดความท้อแท้ คนหนึ่งเป็นวัยรุ่นอีกคนหนึ่งเป็นพระอายุมากแล้วด้วย ที่จริงท่านก็ไม่ได้มีความทุกข์อะไรมากนะพูดถึงโดยมองจากคนภายนอก เจ็บป่วยก็ไม่ได้เจ็บป่วย ชีวิตก็ดำเนินไปได้ราบรื่น ไม่ได้มีปัญหาในการ ครองเพศสมณะ แต่ว่าพอ อยากได้ความรู้สึกตัวแล้วไม่ได้มันทุกข์มากเลย ยิ่งอยากได้ ความรู้สึกตัวก็ยิ่งหลง หลงเข้าไปในความทุกข์ ถึงขนาดท้อแท้นะ ในการบวชในการปฏิบัติ อันนี้ก็เรียกว่าทุกข์เพราะแบกนะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่แบกนั้นมันจะเป็นแค่กระดาษแผ่นเดียว แต่ก็ทุกข์มาก ความไม่รู้สึกตัวมันจะ มีบ้างไม่มีบ้างมันก็ไม่ได้เสียหายมาก ก็ทำไปนะ คนที่เขาทุกข์กว่านี้ยังมีอีกเยอะทุกข์เพราะเป็นมะเร็ง ทุกข์เพราะ ลูกกำลังจะตาย นะทุกข์เพราะ หนี้สินรุมเร้า นะทุกข์เพราะบ้านจะถูกยึดโอ้พวกนี้ แต่ว่าไปก็ดูหนักหนากว่า พระรูปนั้น แต่ว่า เอาเข้าจริงๆแล้วก็ พูดถึงระดับความทุกข์ของคนเหล่านี้กับพระรูปนั้นก็พอๆกันเพียงแต่ทุกคนละเรื่อง แต่ทั้งหมดนี้ก็มีสาเหตุเหมือนกันคือไปยึดเอาไว้ ไม่ว่ายึด หรือแบกก้อนหินหรือแบกกระดาษ สุดท้ายมันก็ทุกข์เหมือนกัน เพียงแต่จะทุกข์ช้าหรือทุกข์เร็ว แล้วพอทุกข์แล้วนี่มันก็ ดีกรีก็พอๆกันนั่นนะ มันก็สามารถทำให้ ท้อแท้ หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต หรืออาจทำให้ถ้าเป็นหนักกว่านั้นอาจทำให้อยากจะฆ่าตัวตายเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ว่าแบกอะไรนะ แต่ปัญหาที่การแบกไม่ใช่อยู่ที่ว่าแบกอะไร เพราะขึ้นชื่อแบกแล้วมันก็ทุกข์ทั้งนั้น แต่การไม่แบกนี่ก็ มันไม่ใช่ว่าทำได้ง่ายๆมันก็ต้องกลับมาดูใจของตัว นะเพราะว่า เผลอเมื่อไหร่ก็แบกเมื่อนั้น นะ หลงเมื่อไหร่ก็ แบกเมื่อนั้น หลงอย่างแรกคือไม่รู้ตัวเมื่อไม่รู้ตัวก็แบก แต่หลงที่มัน น่ากลัวกว่านั้นคืออวิชชา อวิชชานี่มันยืนพื้นเลยนะ มันทำให้ แบกอยู่ไม่รู้จักหยุดหย่อน เพราะว่าพอมีอวิชชามันก็เกิดความสำคัญมั่นหมายว่ามันมีตัวมีตน มีตัวกูของกูขึ้นมามันก็อดไม่ได้ที่จะแบก พอรู้ตัวปุ๊บก็หลุดก็วางแต่พอ เผลอใหม่อวิชชาก็ครอบงำมันก็แบกใหม่ งั้นแต่ที่ยังอวิชชายังไม่หมดขูด ยังไม่สามารถจะขุดรากถอนโคนได้ก็ต้องมี ความรู้ตัว เกิดขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อจะได้ไม่เผลอยึดหลงแบก ตราบใดที่คนเรายังต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆนะ ไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรมไม่ว่า คนสัตว์สิ่งของ เราเกี่ยวข้องไม่พ้นนะแต่ว่าเราสามารถจะเกี่ยวข้องอย่าง ผู้ไม่ทุกข์ได้ ถ้าเรารู้จักวาง อย่างที่บอกนะว่าวางเนี่ยมันไม่ได้แปลไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องแต่เกี่ยวข้องโดยไม่ยึด เมื่อกับกินปลานะกินปลาเนี่ยมันก็มีก้าง กินปลาเนี่ยมันก็มีเนื้อปลาแล้วก็มีก้าง เนื้อปลาใครก็ชอบ แต่ถ้าหากว่าอร่อยอร่อยกับเนื้อปลาเนี่ยมันก็อาจจะเผลอ นะก้างปลามันก็ทิ่มปากทิ่มคอได้ ถ้าคนฉลาดก็จะ รู้จัก กินปลา โดยที่ ไม่ให้ก้างนี่ตำคอได้ ในสิ่งที่มนุษย์เราเกี่ยวข้องเนี่ยนะมันก็มีทั้งคุณและโทษ นั่นเรียกว่า อัสสาทะแล้วก็อาทินวะ มีคุณและโทษมีบวกและลบ ทรัพย์สินเงินทองก็ให้ความสะดวกให้ความสะดวกความสุขกับเรา ในทางกายอันนี้คือคุณเรียกว่ากามคุณ แต่โทษก็คือว่า มัน ไม่เที่ยง แล้วก็มันมีวันเสื่อมมันมีวันดับ มีวันแตกสลาย แล้วคนส่วนใหญ่นี่ก็เกี่ยวข้องกับมันโดยที่ไม่ตระหนักถึงโทษของมัน พอมันให้ความสุขก็เข้าไปยึด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของไม่ว่าจะเป็นรูปไม่ว่าจะเป็น ข้าวของเครื่องใช้ อะไรก็ตามมันให้ความสุขกับเราก็เลยเพลินก็เลยยึด ไม่ตระหนักว่ามันเป็นโทษมันไม่เที่ยง มัน ต้องเสื่อมต้องดับต้องเสียไป พอมันเกิดขึ้นจริงๆมันเสื่อมไปมันเสียไป ก็ทุกข์นะ นี่เรียกว่า กินปลาไม่เป็นนะกินปลาแล้วยังโดน ก้างปลามันตำคอ ได้ความอร่อยจากเนื้อปลาก็จริงแต่ว่าโดน ต้องแลกกับการที่ ถูกก้างปลา มันทิ่มเอา ถ้าคนฉลาดนี่ก็จะกิน ปลา ก็ได้เนื้อปลาแต่ว่าก้างปลาไม่ทิ่ม นะ คือรู้จักกินนะ อันนี้ก็เป็นอุปมาสำหรับคนที่สำหรับเราที่ต้องเกี่ยวข้องกับโลกก็รู้จักเกี่ยวข้องกับมัน สิ่งใดที่ให้ความสุขก็ไม่ปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นอาหารปัจจัยสี่พวกนี้ก็ให้ความสุขกับกาย ยังมีอย่างอื่นอีกนะที่ให้ความสุข เช่นความสงบใจสมาธิ อันนี้เป็นนามธรรม แต่ว่าก็ต้องตระหนักว่ามัน เหมือนปลานะที่มีก้างก็คือสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนี่เรียกว่าอาทินวะ เพราะนั้นก็ ใช้มัน บริโภคมันแต่ว่าไม่ยึดติดถือมั่นในมัน นะ ถึงเวลามันเสื่อมเวลามัน เสียไปมันแปรผันไป ความสงบมันหายไป มีความฟุ้งมาแทนที่ก็ไม่ทุกข์ แต่หลายคน พอได้ความสงบก็ติด นะ ติดมันเลยนะ พอความสงบมันหายไปโอ้ทุกข์เลย บางทีทุกข์กว่าตอนที่ยัง ไม่ได้ปฏิบัติซะอีก คนทั่วไปเขาไม่ได้ความสงบเขายังไม่ทุกข์เลยแต่ว่าคนที่ติดสงบพอไม่ได้ความสงบนี่มันทุกข์มาก จนบางทีท้อแท้กับชีวิต เหมือนกับพระรูปที่ว่าเนี่ย อันนี้ก็เพราะว่าไม่รู้จัก เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆอย่าง ผู้ฉลาดผู้ที่รู้เท่าทัน ให้ความสุขที่เกิดจากรูปธรรมนามธรรมนี่ ไม่ควรปฏิเสธนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเนี่ยอย่าปฏิเสธความสุขที่ได้มาโดยชอบธรรม แต่ว่าก็อย่าไปหมกจมอยู่กับมันอย่าไปยึดติดอย่าไปแบกมัน ไม่งั้นมันจะทำให้เป็นทุกข์นะ อันนี้เรียกว่ากินปลาแล้วก็โดน ก้างปลาตำคอ ไม่ฉลาดชาตินี้พูดเท่านี้นะกลับ